มัน อิ่มพุงรับไม่ไหว
โอ้มันเย็นๆมันอร่อยกว่านะ
ยาแล้วอย่างนี้
อะไรอ่ะ
ย่า
อะไร
เอาออก
เอาออกทำไม
ตั้งไว้อย่างเงี้ยเหรอ
เอาไว้ก็หมา
เอาเหรอ
เอาตั้ง
ไว้เอาสูงเหรอ
เอาขึ้นสูงเลย
นี่ไงวางบนนี้เนี่ยไม่ถึงหรอก
ฮะ
วางบนข้างบนเนี้ยเออตรงนู้นก็ไม่
เอาวันนี้ได้ไหม
เออนั่นได้ทำไม่ถึงแล้ว
ถึงแล้ว แล้วมีน้ำจิ้มหรือยังอ่ะ
ยังมันไม่มีมะนาวถ้าพรุ่งนี้เช้าค่อยไปตลาด
ไปอยู่พรุ่งนี้เราไปซื้อผลไม้
เหรอ
อืม
ไปผลไม้ให้ลุงพาไป
อืม สวัสดีค่ะคุณนวลตาไอ้ซี่จ๋า
อุ้ยสวัสดีจ้า FC ทุกท่าน เท่าไหร่แล้วนี่ของเสือ
คุณทีทีเฟิร์มสวัสดีค่ะ
ป้าบอกมาตรฐานเลยเสือ400
เป้ขอข้าวเหนียวแน่
ข้าวเหนียวนะยุติบยุติบ
ข้าวเหนียวเหลือไหม ไหนดูดิ
เปิด
ยุติบเป็นแม่ติ๊บนะติ๊บนี่ อ้า
อ้ายแต่งตัวสวยจังเลย
วคือชุบโชยนะบ้านี่
อ่ะอยู่น้ำ
อ้าวหิวน้ำไปเปิดเอาลูกไป
เสือมันมีอยู่อันหนึ่งอะ
มา
เย็นเย็นอยู่ตรงนั้นอะเสือ
เออนั่นแหละโจ๊กเอา โจ๊กเสื้อถุงยาง โอ้ยมาแล้วยาชีหิวน้ำ
อืม
เจ้า มา ใครจะไปโรงเรียนใหม่วะ อันนาเข้าอันมีทอดไก่อยู่นะนาเดีย
จะไปกินข้าวไปเปรี้ยวกินข้าวไหม
ไปโรงเรียนสาวว่ายน้ำ
ยังไง ป้าที่บ้านทอดไก่ไว้เยอะแยะในฝาชีงวมอะ เนี่ยเสือเอาให้น้องเลย
เอา เอาไป
เสื้อถ้วยน่ะ เออเสื้อถ้วยมันคือผ้าแล้วมันยังไม่ได้มาส่ง
อะไรใส่ถ้วยไปเลยเออนั่นแหละ
อืมอืม
เอาป้อนน้องพร้อม
โอ้ยไม่น่าจะกินเอาให้กินเลยเอาให้กินเลย
วันนี้ก็จะกินด้วยเหรอ
เอาแล้ว
ค่อยๆกินนะคะ เดี๋ยวหกใส่เสื้อใหม่นะคะ
เน่า
อ้าวก็นี่ไงน้ำจิ้มอะไรเนี่ยป้าเทว่า
ฮะพี่ล้อมทำ ตอนจิ้มอะไรอะ ดูซิว่ามันจิ้มได้ไหมเราก็ไม่รู้พี่ล้อมทำตอนเรา
ยัง
เออเขา
กินข้าวตอนเที่ยงไง
ปกติอยู่
เออปกติอยู่
ยังไม่เป็นไรเลย
เออ
เขาทำจิ้มอันนี้แหละไส้หมูเนี่ย
เออ
เมื่อตอนบ่ายเหรอโอ้ยตอนนั้น
ที่ เออที่เรากินกันส้มตำน่ะ
นี่ถ้าจะกินต้องกินได้เลย
อืม
กิน
ปลาหาย
เอาอะไรคะ โอ้ยพูด
ขวา
เอาฝา
เพราะๆสิคะ
อือหือ
ขอเฟือขอฝาค่ะบอกอย่างนี้สิ
อืม เออนั่นอะไรอ่ะ
ฝาเหมือนกัน ฝา
นั่น
อืม
ทำร่วงแล้วน่ะ
ไปกินข้าวได้กินข้าวกับพี่เด้อ
อืม
ไปกินข้าวไปกินข้าว
ต้องกินข้าวเด้อ
กิ
ดูเสือนะคะดูเสือคนเดียวนะคะ
นห้าคำเลยนะกินห้าคำเลยนะข้าวนะ
เสือเหมานะคะเสือเบิ้ล
เสือเหมาเลย เพราะว่าข้อยขยันเบาหวานตามมานะคะ
เสือเบิ้ล two in one
สวัสดี
นี่ข้าวเหนียวก็ยังมีนี่
อืม
ส่วนใครที่หิวข้าวนะเราก็มี นะไก่ทอดนะฮะประมาณ 1 2
ไก่ทอดคุณ สนับสนุนด้วยคุณพี่เพชรสมรชัยพร
5
ใช่
15 ชิ้น
ใช่
จากคุณพี่
คุณยุพากรสวัสดีค่ะ
เพชรสมรชัยพรที่เพื่อน
นิดา
ยังเหลือไก่ทอดอีก
สนับสนุนมา
นิพาพรนะคะ
15 ชิ้นที่ยังไม่ได้กิน
ก็เอาไปให้สองหนุ่มแล้ว
อบอุ่นดีจ้ะค่ะป้า
แล้วก็
เอาให้แล้วเหรอ
ท้ายบ้านลูกๆหลานๆ
ให้แล้ว แล้วก็เหลือแค่เรานี่แหละกิน
เต็มเลยจ้า
เหลือ 15
เลย
คุณ
ชิ้นเนี่ยตอนนี้
สมรสวัสดีค่ะคุณยุพากรมาเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ให้เขาสมุนเอาไปกิน
คุณเนชนกสวัสดีค่ะคุณอาลีสวัสดีค่ะ
หืม คุณเล่นขนมมาแล้วเหรอ
อืม
ขอบคุณค่ะคุณเนสโนคุณภาษาอังกฤษทั้งเบิร์ดของคอย
คนเราชื่อมันเหมือนกัน เสือ คนเราชื่อมันเหมือนกันคุณยง
อันนี้คุณ
สวัสดีค่ะคุณทิติพงศ์สวัสดีค่ะ
คุณอะไรนั่นนี่ ก็อ่านได้แต่พรอันนี้
คุณจตุพร
จตุพรโอ้ เอาแว่นตาก่อนเดี๋ยวคุณจตุพรเนาะจะ
ค่ะคุณทองสุขสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ซูซานใครได้ เสือเป็นภรรยาสบายเลยเสือทำเป็นทุกอย่าง
ขอบคุณครับ
ฮะ
ยังกินขนมก่อน
<laughs>
ตอนนี้ก็เหมือนจะพายุมานะคะคุณให้ทุกคน
ใช่เหมือนฝนจะตกคุณวีโวสวัสดีค่ะ
เลยจ้าขอบคุณค่
คุณจตุ
ลม
ะ
พรค่ะ
แรงมาแล้วนะลมแรงมาแล้ว
อ่า
นี่สบายใจวันเนี่ย
เออ
ลมดีจัง
ทำไมสบายใจป่ะ <laughs>
มีการต้มหน่อไม้อีก
เออ
อ๋อได้แล้วใช่ไหม
เด็ก
บ้านม่วงอยู่บ่บ้านเลย
เด็กนักเรียนใหม่จะย้ายที่เรียนแล้วเหรอ
อืม
บ้านม่วงหรือบ้านอะไรป้าแตน
อ
โอ
แล้วเอารถไปอะ
ืม
้
ไรไปส่งทีนี้
เอามารับส่งเนี่ยครับรับส่งผ่านนี่เลย
อ้าวมีรถรับส่งด้วยเหรอ
โอ้
โอ
แม่ก็แต่
ดี
้
งตัวมาไว้เลยรอเลย
จัง <laughs>
เขาจะไม่รู้ตัว
กี่โมงกี่โมง
เออ
เขาบอกว่าผ่านตรงลานปู่นี่